สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มายืนอยู่ในแปลงนาข้าวโอ้โหดินนุ่มดีมากเลยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับ ปีก่อนๆแปลงนี้เจอปัญหาในเรื่องของข้าวดีดข้าวเด้งเยอะนะครับรวมไปถึงวัชพืชนะครับทำให้ผลผลิตไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับแต่แน่นอนครับปีนี้มีการดูแลอะไรอย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนครับ
ผมจรูญศรีประเดินครับอยู่ไอ้ตำบลแหลมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
พี่รุนเนาะ
ครับ
เรียกพี่รุนสั้นๆนะครับพี่รุนครับแปลงนะครับแปลงนี้กี่ไร่ครับ
10 ไร่ครับ
10 ไร่ก่อนหน้านั้นเจอปัญหามาอะไรบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ข้าวดีข้าวเด้งวัชพืชเยอะ
เยอะคำว่าเยอะเยอะขนาดไหน
ก็ได้10 ไร่บอกว่าอยู่นั่นแหละ ไป5-6 ไร่แล้ว ข้าวดีข้าวเด้งอ่ะ
โอ้โหแล้วผลผลิตได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้ก็ประมาณ4 ตันกว่า5ไม่ถึง5 ตันแล้ว
ได้แค่4 ตันกว่าๆ
ครับ
10 ไร่เนี่ยนะ
10 ไร่
ทั้งที่ใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรเต็มที่
เต็มที่ต้นทุนใส่ปุ๋ยไร่ละสอบอ่ะ
ข้าวดีเอาไปกินหมด
เอาไปหมด
<laughs> แต่ตอนนี้นะครับ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่10 ไร่แปลงเดิม
แรงเดิม
ทำไมมันเขียวสวยได้ขนาดนี้ข้าวอายุกี่วันแล้วครับ
22 วันครับ
22 วันนะครับและแน่นอนครับมีการเริ่มต้นที่แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมาใช้อะไรครับ
ใช้เปล่า
ใช้บราวน์
หมัก สลายต่อซังไอ้เนี่ยข้าวดีข้าวเด้งเนี่ย
ใช้ไปกี่ขวดครับ
2 ขวด
2 ขวด
10 ไร่
โอ้โหนี่แสดงว่าใช้แบบเข้มข้น
เข้มข้นเลย
นะครับ10 วันที่เราหมักไปเกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะดินอะไรยังไงบ้างครับ
ดินมันร่วนมันซุยแล้วก็มันเป็นขี้เลนและขี้เนี่ยขี้ไส้เดือนมันเยอะ
โอ้มันบ่งบอกว่าดินดีขึ้น
ดินดีขึ้น
นะครับแล้วข้าวอายุ22 วันเนี่ยการเจริญเติบโตเขาแตกต่างจากรุ่นก่อนๆไหมฮะ
มันแตกต่างกันเพราะว่าเที่ยวนี้ก็ดูมันแตกก็ดี ใบมันเขียวแต่ก็ใบมันตั้งมันบานสวยดี
ครับ พึงพอใจไหมฮะแบบนี้
พึงพอใจ
การรบกวนของโรคและแมลงมีเข้ามาบ้างยัง
น้อยน้อยเพราะว่าเนี่ยข้าว22 วันยาไอ้ศัตรูพืชกับผมไม่ได้ฉีดเลย
นะครับปกติต้องฉีดใช่ไหม
ปกติ7 วันต้องฉีดแล้ว
และแน่นอน
7วัน 10 วัน
นอกจากการใช้บาวแล้วเอาอะไรมาเสริมบำรุงด้วยครับ
ก็เนี่ยครูที
ใช้โฟที
ครับ
นะครับฉีดไปกี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวก่อนหน้านั้นเคยใช้โฟทีมาก่อนไหม
ปีก่อนๆใช้มา
หมายถึงรอบ
รอบก่อน
ปีกายที่แล้ว
ปีกายที่แล้ว
10 ไร่ที่เราบอกว่าเคยได้ข้าว4 ตันเนี่ยพอมาใช้โฟทีได้เท่าไหร่
ได้8 ตันกว่า
8 ตันกว่า
ครับ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแต่ข้าวดีข้าวเด้งยังเหมือนเดิม
โอ้นะครับแต่รอบนี้เริ่มต้นด้วยบาวเลย
เปล่าเลย
เอาใจช่วยครับขอให้วิรุณได้ผลลัพธ์ที่ดีในส่วนของแปลงนาข้าวแปลงนี้ครับและแน่นอนครับต้นทุนได้ลดหรือยัง
ก็ต้นทุนลดเพราะว่านี่22 วันปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้ยังไม่ได้ใส่เลยเหรอครับ
ไม่ได้ใส่เลยเนี่ย22วันแล้ว
เขียวๆสวยๆแบบนี้นะ
ปกติมัน20 กว่าวัน25 วันต้องใส่เคมีแล้ว
แต่ว่ายังไงก็ต้องใส่เนาะ
ต้องใส่
นะครับตามระยะเวลาที่เหมาะสมโอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่รุนมากครับเปิดโอกาสให้เรามายืนอยู่แปลงนาข้าวแล้วก็มาเยี่ยมชมแปลงของแกนะครับเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลลัพธ์ดีๆแบบนี้ไปตลอดครับวันนี้ผมณัฐพงษ์
ครับ
ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ